ค่ะทีนี้ในส่วนของเงาะนะคะ ก็จะใส่แบบสองแบบนะคะ นี้ถ้าเป็นดั้งเดิมเขาเนี่ย เขาจะแกงทั้งเม็ดไปด้วยเลยนะคะ ก็คือไม่ควานเม็ดออกนะคะ แต่ว่านี้ส่วนตัวเนี่ยเขาบอกว่าเม็ดเงาะเนี่ยกินได้นะคะ อร่อยเหมือนเอ่อเม็ดขนุนนะคะ มันๆเหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวนี่มัน ย่อยยากอะค่ะ ก็เลย ขอเป็นแบบที่ควานเม็ดออก แล้วก็เป็นแบบที่ใส่ทั้งเม็ดไปด้วยนะคะ ในส่วนที่ควานเม็ดอะค่ะ เราต้องใช้มีดนะคะ ปลายมีดเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือโค้งๆแหลมๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะทำแบบสองแบบนะคะ ลักษณะการคว้านนะคะไม่ยากค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ เราก็จะใช้ปลายแหลมๆของมันนะคะ แซะเข้าไปในเนื้อ เงาะนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ค่ะ ตัวมีดนะคะ ไปตาม เม็ดที่อยู่ด้านในอะค่ะ มีดนี่ต้องคมนิดนึงนะคะ จะทำให้ง่ายขึ้น พอเราแซะไปได้ครบรอบอะค่ะ เราก็กลับด้านนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกัน เบามือค่ะ เพราะว่าน้ำเงาะมันจะออกเยอะ ก็ระวังมือด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็แอบเกี่ยวไปแล้วนิดนึง ค่ะ พอครบรอบแล้วเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เราก็แค่ดันเอาเม็ดออกนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ เงาะควานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เมื่อกี้ตอนปอกออกมามันลึกไปนิดนึง ก็เลยเป็นแหว่งแบบนี้นะคะ นี่ลองดูอีกอันหนึ่งนะคะ ติดอยู่นิดนึง ค่ะ ค่ะ ก็ทำงี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี้เรามาดูในส่วนของที่เป็น ตัวทั้งเม็ดนะคะ เราก็ หั่นตั้งแต่ในเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปอกเปลือกก่อนแล้วหั่นเนี่ย มันจะหั่นยากนะคะ ลักษณะใส่เขาจะใส่แบบนี้นะคะ เม็ดเงาะอยู่ข้างในเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราใส่รวมไปด้วยนะคะ จะได้อร่อยนะคะ ในส่วนของมะเขือค่ะ เราก็ตัดจุกนะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่มะเขือเนี่ยจะดำนะคะ ง่าย เราก็จะเอาน้ำน้ำนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่แล้วก็แช่ลงไปนะคะ ก็จะช่วยไม่ให้มะเขือดำ แบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไป สำหรับพริกกับกระเทียมเมื่อกี้นะคะ จริงๆในส่วนของแกงเราเป็นแกงสำเร็จรูปอยู่แล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่กระเทียมก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเพื่อสุขภาพนะคะ ก็เลยเลือกกระเทียมโทนแล้วก็มาหั่นนะคะ กระเทียมเนี่ยก็มี สรรพคุณในช่วยใน ในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกจะเป็นจริงแล้วต้องใช้พริกชี้ฟ้าสีแดง แต่ว่าอันนี้มีพริกจินดาสีแดงนะคะ ก็เอาไว้หั่นโรยหน้า พริกเนี่ยก็มีฤทธิ์ช่วยเผาผลาญ ไขมันนะคะ สำหรับเนื้อสัตว์ในแกงเขียวหวานนี้เราใส่เป็นกุ้งนะคะ อันนี้ได้เนื้อกุ้งต้มสุกค่ะ จากเซเว่นนะคะ ก็สะดวกใช้งานมากเลยค่ะ เราก็เอา แกงสำเร็จรูปอันนี้นะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ เขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ เราก็เอากุ้งสุกนะคะ ลง แล้วก็เอาเงาะที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีแบบทั้ง คว้านเอาเม็ดออก แล้วก็แบบที่เป็นเม็ดอยู่แล้วนะคะ ลง มะเขือค่ะ ก็เดี๋ยวรอเดือดอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้แกงเราก็เดือดมะเขือสุกนะคะ แล้วก็เราปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้ใส่สักครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ใครชอบหวานเติมหวานได้อีกนะคะ แต่ว่าทานหวานมากก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ขอเอากระเทียมลงนิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานเงาะนะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวาน เงาะกุ้งสดนะคะ หอมหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เราเพิ่มไข่ต้ม ยางมะตูมอีกสักใบหนึ่ง แกงเขียวหวานเงาะ กุ้งสดค่ะ